เราจะมาสำรวจดูฝั่งทางนี้ครับ ทางนี้ก็เต็มครับ ทางนี้ก็เต็มครับ แต่ก็วางท่อไว้แล้วครับ นี่มาดูแปลงของน้องเพน นี่ครับของน้องเพนก็ขึ้นแล้วครับนี่ หวานได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะย่าได้เกือบ สิบวันแล้วมั้งตรงนี้น่ะ นะครับนี่นี่เดี๋ยวก็ทางนี้ระบาย ทางนู้นระบายแต่ฝั่งทางนู้นเนี่ยน่าจะไม่ท่วมเนาะ
ฝั่งนู้นไม่ท่วม
อ๋อเออ พอดีเลยใช่ไหม
ต้องระบายจากนู้นอันนี้ไม่ต้องหรอก
อันอันนี้ต้องอยู่นี่มันก็จะลดไปอยู่นะเพราะว่าตรงนี้มันท่วมหายนี่อยู่ ไอ้ทางนู้นยังอ่ายังไม่ออกหรอกเพราะว่าน้ำตรงนี้มันยันกันอยู่ เราจะเดินไปดูก่อน
เด้ ที่โหดเหย
อ๋อนั่นไหลอยู่ใช่ไหม
ไหล
เออเดี๋ยวพอทางนี้ ลดทางนี้ก็จะลดตามอยู่ ครับนี่ โอ้
ตกรอบหน้าอะไรค้างไว้เลยทีนี้
ครับ รอบหน้าก็เริ่มปิดเริ่มกั้นน้ำไว้แล้วครับตอนนี้ก็เห็นยอดข้าวมาแล้วครับประปราย ของน้องเพ้น ตรงนี้ ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่นะสี่ไร่วะย่าที่ขวาน ตรงนี้ครับถึงไปสุดตรงนู้น ครับน้ำดีครับน้ำดีครับปีนี้ ครับอ่าไป เปิดระบายแล้วครับมุมนู้นอีก เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมาสำรวจมาเช็คดูว่าน้ำจะลดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ ยังโปรยๆอยู่นะครับตั้งแต่เช้ามาโปรยๆยังไม่หยุดนะครับดู นี่ครับ ช้างเปาะเปะเปาะเปะ นี่ ดูท้องฟ้าครับครับอันนี้เปิดเมื่อกี้ครับย่าเพราะว่าอ่ายังไม่ได้เปิดมันแค่ซึมไหลไป ธรรมดาเฉยๆครับ ก็ต้องไปเปิดออก นี่ครับ พากันเดินสำรวจครับ อันนี้ของพี่น้องครับนี่ พวกน้องๆครับนี่
เขาไม่มานะเขากลัวเป็นหวัด
มาอยู่เข้ามาเมื่อเช้าแล้วแหละแต่ก็น้ำมันก็ไหลไปเรื่อยๆของของเขาเลยครับน้ำนี่ จากที่สูงไปหาที่ต่ำ นี่ ตอนนี้ครับอีกสักพักหนึ่งก็จะลดแล้วครับ ถ้าวันนี้ไม่ซ้ำมาแรงๆนี่ ก็ยังโปรยๆโปรยๆอ่ะครับเดี๋ยวจะไปดู ไปทางนู้นต่อครับอ่ะ ฝั่งทางนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอ่ะสวัสดีครับ